กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้ติดเชื้อท่านผู้ชมวันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสาม คน และจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนนะครับ และเป็นผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยยืนยันด้วยผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะและเราก็มีผลตรวจแบบ เอ ที เค Antigen Test Kit นะที่เป็นผู้ป่วยเข้าข่ายการติดเชื้อท่านผู้ชมวันนี้ตัวเลข หกพันสี่ร้อยสามสิบหก คน ผมอยากให้มองตรงนี้ว่า เอ ที เค กับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยนะครับนะ เอ ที เค หกพันสี่ร้อย อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่งหมื่นสองพัน ตบรวมกันท่านผู้ชม หนึ่งหมื่นแปดพัน กับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน มันเกิดอะไรกันขึ้นนะที่เขาบอกว่าตัวตัวเลขมันลดเนี่ยนะมันไม่ได้ลดหรอกมันลดแค่จำนวนการตรวจลงนะครับอย่างเช่นการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เชิงรุกเนี่ยท่านผู้ชมนะครับเขาคิดเป็นร้อยละนะวันนี้เนี่ยเขาเจอวันละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะหมายความว่าตรวจ หนึ่งหมื่น คนเนี่ยเราจะเจอผู้ป่วยเนี่ยนะครับที่ติดเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย คนนะแต่ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมเรามีผู้ป่วยที่ป่วยแล้วเนี่ยไปรักษาตัวใช่ไหมแล้วก็หายจากการป่วยนะฮะจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสี่ คนท่านผู้ชมนะเอามาหักลบกบหนี้กับจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยนะฮะก็ส่วนต่างประมาณ สองพัน นะเป็นตัวเลขติดลบนะในการที่จะต้องหาเตียงเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะและเราก็มีผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามก็ดีโรงพยาบาลทั่วไปก็ดี Community Isolation Home Isolation หรือ Hospital เนี่ยต่างๆนานาเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสาม คนตรงนี้เป็นผู้ป่วยสีเขียวยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่ที่น่าห่วงเนี่ยคือจำนวนผู้ป่วยที่อาการหนักท่านผู้ชม สี่พัน กับ เก้าสิบหก คน และกำลังใส่ท่อช่วยหายใจณขณะนี้นะครับ แปดร้อยสามสิบห้า คนนะตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้สู้ๆและหายกลับมาไวๆนะเรามีจำนวนผู้เสียชีวิตท่านผู้ชมวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน และเป็นผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะครับตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนมาเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า คน ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆนะมันไม่มีอะไรจะพูดกับการเสียชีวิตหรือการจากไปอ่ะมันรู้ว่ามันจุกในอกอ่ะมันพูดไม่ออกท่านผู้ชมนะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมที่จะต้องออกไปทำงานข้างนอกหรือออกไปซื้อของออกไปทำอะไรก็แล้วแต่ดูแลตัวเองนะครับล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างสวมแมสสองชั้นก็ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยปลอดเชื้อครับขอบคุณครับ